สวัสดีนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆ YouTube นะครับ ก็ปกติจะเป็นแบบเสนอคลิปสั้นๆ ประเด็น ร้อนของหลวงตาอะไรอย่างงี้เนาะ แต่พอดีไปเจอแบบว่า หลวงตาเขาสนทนาธรรมไว้อะเป็นสนทนาธรรมที่สนุก แล้วก็ได้ความรู้ด้วย เขาจะบอกบอกอีกอีกแง่มุมนึงของหลวงตา ก็ เขาจะแบบเสนอให้ลูกศิษย์เขาฉลาดไม่ให้โง่ แล้วก็ไม่ให้เชื่ออะไรง่ายๆครับ เดี๋ยวลองไปดูนะครับ เดี๋ยวจะยาว
ก็พูดถึงคนเราเกิดมาทำไมเนี่ย
อ๋อ ก็ไม่รู้ต้องไปถามพ่อแม่แล้วล่ะ หลวงตายืนกระต่ายขาเดียวมาหลายปีเห็นไหม เขาก็บอกว่าโอ้ไม่มีทาง คนมันหยุดคิดไม่ได้
อืม
หลวงตาก็ตอบใช่ คนมันหยุดคิดไม่ได้
ใช่
แต่กูไม่ใช่คน
อ้าว
อืม
พูดเรื่องของคนอื่นมันก็เป็น โอ้โห ไม่รู้ใครอะ เสือกนะ
มีแต่หลวงตาแล้วก็ครูบานะเพราะว่ามันจะไปการอวดอุตริใช่ไหมหลวงตา
คือคนไม่เป็นละพูดคำว่าอุตอวดอุตรินี่หมายถึงไม่ไม่มีในตนอวดก็อวดไปสิ
อืม
อ่ากูมีดีนี่เนาะ <laughs> คนทุกวันนี้มันก็ชอบชอบนะ นั่งอยู่บ้านตัวเองไอ้ลูกคนนั้นไม่ดีผัวอีนั้นไม่ดีผัวตัวเองไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ผมเขาถามผมว่า
อืม
เนี่ยดูลมยังไงเขาดูไม่เป็นอะไรเงี้ยก็เลยจะถามหลวงตา
อืม
มึงไม่บอกมันไปดูหน่อยไปต้นไม้ถ้าลมมาจะพัดปลิวเนี่ย
ไม่ผมผม
ทำไมหลวงตาไม่พาทำวัดสวดมนต์ทำเหมือนวัดอื่นเขา
อืม
อย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
กูก็ว่ามึงมาวัดนี้ทำไมมึงทำไมไปวัดไม่ไปวัดอื่น
อืม
เออ
มา ทุกอยากให้เอาแค่ทำวัดเช้าเย็นได้ไหมหลวงตางั้นก็เอา
ไม่ทำโอเค
โอเคซิกาเลต หลวงตาก็พาไปเลย
ฮะ
ห้าโมงเย็นถ้าตอนเย็น อ่าข้าตอนเช้าก็ตีสอง
โอ้
อ่ะก็นั่งสวดเช้าเย็นเช้าเย็นเนาะ
ครับ
ไม่ถึงอาทิตย์ เหลือจากกูกับที่เตียง ไอ้คนเสนอน่ะไปก่อน
ก็พูดถึงคนเราเกิดมาทำไมเนี่ย
อ๋อก็ไม่รู้ต้องไปถามพ่อแม่แล้วล่ะ
ไม่ไม่อันนี้
ทำอะไรกันขึ้น อาจจะเป็นประโยชน์อยู่เหมือนกันคำถามเมื่อกี้นี้คือฌานเนี่ย ฌานจริงๆเนี่ยสมาธิจริงๆเนี่ย เราจะเข้าใจคนมาแบ่งแยกว่า อุปจาระคณิกะอย่างเงี้ย เหมือนกับเทวทัตเนี่ยได้สมาบัติแปดก็เป็นฌาน แต่โดยเทวทัตนั้นเป็นโลกีโลกีก็หมายถึงจิตยังไม่เข้าถึงศีลสมาธิปัญญา ไม่เข้าถึงอธิศีลอ่ะอ่ะ หลวงตาถึงอุปมาเวลาเข้าฌานเนี่ยเหมือนนอนหลับ เข้าใจไหม
ครับ
พอออกจากฌานก็เหมือนเราตื่น
อืม
อ่ามันก็คิดอยู่เหมือนเดิม เข้าใจไหม อ่าคิดสารพัดออกจากฌานก็เหมือนกัน มันก็ยังฟุ้งซ่านคิดอยู่เป็นปกติ คืออานาปานสติเนี่ย มันจะมีผลถึงสมาบัติเลยนะการที่เราฝึกอานาปาเนี่ย เราจะเชี่ยวชาญในการ เข้าไปสู่คือลมหาย
อืม
ลมหายแต่เรายังมีความรู้สึกแต่ถ้าเข้าฌานไม่มีความรู้สึกเลยถ้าฝึกอานาปานสติเนี่ยอยากเอาถึงไหนก็ได้มันจะมีอานาปานสติสิบหกชั้นเลย
อันนั้นอานาปานสติสิบหกชั้นคือสภาวะความละเอียดของ
ความละเอียด
ของจิตใช่ไหม
คำว่าสิบหกเนี่ยมันก็ฌานสี่นี่แหละ
ครับ
อ่าสี่ใช่ไหม
ครับ
ถ้าถ้าถ้าเราเราเจริญอยู่เนี้ยเห็นไหม
อืม
อ่า
สี่เห็นไหมฌานสี่นี่แหละเขาเรียกรูปฌานแล้วก็ถ้าละเอียดกว่าไปนี้จะเป็นแปดเห็นไหมมันจะเป็นชั้นกันอยู่ แปดใช่ไหม
ครับ
ถ้าละเอียดเข้าไปอีกมันก็จะเป็นสิบสอง
อืม
เออ ถ้าเรียกเข้าไปอีกสี่เป็นสิบหก
หลวงตาเราจะรู้ยังไงเราอยู่สภาวะความละเอียดตรงไหน
ไม่ต้องไปไล่หาเลย
ไม่ต้องเลยครับ
อ๋อ
ไม่ต้องเลยมันอยู่ที่ลม
อืม
อ่าดูที่ลม
อยู่กับลมให้ได้
อ่าอย่าลืมว่าลมเนี่ยคือกายในภาษาบาลี
ครับ
อืม
อ่าถ้าลมหยาบก็กายหยาบ
อืม
ถ้าลมละเอียดก็กายละเอียดถ้าลมหายก็กายหายเข้าใจไหม นี่นี่นี่นะ อ่าสังเกตลมอย่างเดียว
แล้วที่ลมไม่มีแต่มันอยู่ในกายล่ะหลวงตา
ก็นั้นน่ะเขาเรียกละเอียดจิตละเอียดและกายละเอียดแล้ว
ละเอียด แต่ แต่ก็ไม่ต้องไปนั่งไล่ใช่ไหม
ก็ไม่ต้อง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 ไปรู้จักชื่อธรรมะสักข้อก็ได้พระพุทธเจ้าถึงพูดว่าถ้าบุคคลใด มีสติอยู่ในลมหายใจจิตจะไม่ห่างจากฌานเข้าใจไหมจิตจะไม่ห่างจากฌานก็หมายถึงทรงฌานนั่นแหละ
อืม อืม
เอออยู่สี่นี่ไม่ต้องไปสิบไม่ต้องแปดไม่ต้อง อ่า
คือไม่ต้องไปรับรู้มันจะลั่นของมันเอง
ไม่ต้องนะไม่ต้องถ้าถ้าอยากฝึกเอาเนี่ยอ่าก็ไม่ยาก ไม่ยากเลยถ้าจะเอาฤทธิ์เอาเดชเอาพวกฌานสมาบัติพวกนี้
อืม ครับ
อยู่ในอานาปานสตินี่แหละเพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดนะว่าอ่าฝึกอานาปานสติจะไม่ได้พวกนี้ถ้าจะเอาแต่จะไปเอาไปทำไมอ่ะ
อืม
จริงไหมล่ะถ้าไปถึงขั้นนั้นแล้วมันไม่เอาอะไรแล้ว
อืม
ถ้าจะมาฝึกคิดนะนะพิจารณานั่งคิดอย่างนั้นอย่างนี้ตีความนะมึงไม่ต้องฝึกหรอกมันคิดเก่งอยู่แล้ว ฝึกเพื่อจะให้รู้ทันความคิด
นั่นคือเป้าหมาย
อ่าเพื่อจะให้หยุดคิดนี่แหละ
ครับ
มันหยุดได้นะอืม อ่ะอ่าเมื่อก่อนหลวงตายืนกระต่ายขาเดียวมาหลายปีเห็นไหมเขาก็บอกว่าโอ้ไม่มีทางคนมันหยุดคิดไม่ได้
อืม
หลวงตาก็ตอบใช่คนมันหยุดคิดไม่ได้
ใช่
แต่กูไม่ใช่คน
อ้าวอืม
อืม
เอาอย่างนี้เลย ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรแหละจริงไหมเพราะเรามันหยุดได้เนี่ย
เออ ครับ เออ
หยุดไม่ได้กูจะพูดหาพระแสงอะไรอย่างเงี้ย จริงไหม
ครับ
เนี่ยพูดรุนแรงนั่นเห็นเราไม่ได้เอาคนอื่นมาอ้างไม่ได้ครูบาอาจารย์อ้างตัวเราเนี่ย
เห็นอยู่อะเนาะ
ฮะ หลวงตาถึงไม่พูดถึงเรื่องคนอื่นเพราะหลวงตาไม่รู้จัก
เออ
พูดถึงเรื่องตัวเองเพราะหลวงตารู้จักตัวเองนี่แหละ เรื่องพูดเรื่องของคนอื่นมันก็เป็นโอ้โหไม่รู้ใครอะเสือก <laughs> จริงไหมล่ะ
วันนี้มีโอกาสได้ สนทนาธรรมครูบาชายหลวงตา บอกว่าพระที่ออกมาเทศส่วนใหญ่บอกพี่หนึ่งลองสังเกตดูดิ ไม่มีใครพูดถึงเรื่องตัวเองหรอก มีแต่เรื่องพูดถึงเรื่องของคนอื่น มีแต่หลวงตาแล้วก็ครูบานะเพราะว่ามันจะไปการอวดอุตริใช่ไหมหลวงตา
มันมันมันอวดนะคือคือคนไม่เป็นละพูด
ใช่
เข้าใจว่าอวดอุตริไหม อ่าถ้าตัวเองไม่เป็นน่ะพูดนั่นแหละ
อืม
ขี้โม้นั่นแหละโกหก ฮะจำไว้ คำว่าอุตอวดอุตรินี่หมายถึงไม่ไม่มีในตน
อ๋อแต่จำ
อืม
ฮะ
ว่าพูดใช่ไหมได้
โกหกดีๆนี่แหละ
อืม
ฮะจำไว้ อวดก็อวดไปสิ
อืม
อ่ากูมีดีนี่เนาะ
<laughs> ใช่แต่ว่าหลวงตาพูดแต่ของตัวเองเรื่องของตัวเอง
ก็เรารู้จักตัวเองไง คนหลวงตาเคยพูดว่าคำว่ารู้แจ้งเนี่ยคือรู้แจ้งในตัวเองนี่แหละไม่ได้รู้แจ้งอะไรหรอก จะไม่รู้คนอื่นทำไม นะ คนทุกวันนี้มันก็ชอบชอบนะ นั่งอยู่บ้านตัวเองลูกคนนั้นไม่ดีผัวอีนั้นไม่ดี <laughs> ไม่รู้ผัวตัวเองไปไหนแล้วก็ไม่รู้
แล้วไปลง
<laughs> มันเป็นซะอย่างนั้น นะ จริง มันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือไม่จริงวะ แหม ทำหน้าต่างไม่แอบดูคนอื่นเขา <laughs> จริงไหมล่ะ
โยมเขาถามผมว่า
อืม
เนี่ยดูลมยังไงเขาดูไม่เป็นอะไรเงี้ยก็เลยจะถามหลวงตา
อืม
มึงไม่บอกมันไปดูหน่อยไปต้นไม้ถ้าลมมาจะพัดปลิวเงี้ย
ไม่ผมผมผมก็เลยว่าผมเคยเห็นหลวงตาทำอย่างนี้
อ่ะ อ่ะ
หรืออย่างเงี้ยผมก็เลยบอกเขาว่า
อืมอืม
เนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ เราตามจับเราเอาความรู้สึกจับลมเข้ายาวๆอ่าจนก็ปล่อยออกยาวๆไม่ใช่ความหมายถึงอย่างนี้เออเหมือนสูบลมเข้าอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ต้องเอามือขึ้นมาสัมผัสใช่ไหมครับ
ไม่ต้องเลย กูก็เคยเคยเคยนะ
เออ
บอกให้ไปดูลมมันไปนั่งอยู่ต้นไม้
อ๋อดูลมไหวใช่ไหม
ดูลมไหว
อ่าโอ้ลมพัดไปดูดู โอ้อย่างนี้ก็มีด้วยนะ
เออ
บอกดูลมไปดูว่าพัดต้นไม้ <laughs> เขาบอกดูลมหายใจ อ่ะ
อย่างอย่างนี้ไม่ได้แล้วเราเห็นลมใหม่ๆเนี้ยเราก็จะเห็นลมหายใจเข้าหายใจออก
อืม ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นเอาความรู้สึกสิ
เอาความรู้สึกอย่าง อ๋อความรู้สึก
หายใจยาวๆก่อนเออ
ความรู้สึกจับอยู่ปลายจมูกนะ ใช่ไหม นอนก็ดูได้นะนอนนอนนะ หลับก็หลับไปอย่าไปกังวลนะตื่นมาดู
อ๋อนอน นอนดูเขาได้หมด
ใช่นะอืมอย่าไปตีลังกาดูนะ
หลวงตาแล้วจะมีโอกาสเปิดคอร์สสั้นๆสักวันสองวันนี้สำหรับคนที่อยากศึกษาจริงๆอ่ะหลวง
ได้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 
เทคนิคอะไรยังไงนะหลวงตาผมว่าน่าน่าจะ
เอาอย่างอีกสักเดือนสองเดือนเนาะจัดคอร์สได้หลวงตาจะเป็นคนนำพา
อ่า อ๋อดีครับหลวงตา
ครับ
ได้ถ้าถ้าหลวงตาก็ให้มีโอ้ยเรามีบุคลากรเยอะอยู่วัด
ครับ
นะใครสนใจเนาะเก็บตังค์ด้วยไหม
อืม อืม เพราะเรามาเข้าถึงตรงนี้แล้วเราไม่มีความโลภแล้วหลวงตา
โอ้ยอ๋อ ไม่มีมึงเป็นคนออกตังค์เองนะค่าใช้จ่าย
เอาโอเค
แต่สถานที่ต้องเหมาะเหมาะเจาะนะเหมาะสม
ครับ อืม
อ่าเพราะว่าถ้าไปเป็นร้อยอย่างเงี้ยเนาะเออไปเป็นร้อยอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีที่พักมีห้องน้ำมีอะไรเงี้ย่
อืม ใช
ที่เหมาะสมมีอาหารพอเพียงพอนะเพราะมันมีค่าใช้จ่าย
อืม
ครับ
เห็นไหม อ่าจึงบอกว่าเก็บตังค์ด้วยไหม
ครับ
หรือจะให้กูออก ไม่ใช่ความคิดกูนะเว้ยมึงออกความเห็น จริงไหมล่ะก็มีนะเห็นไหมเนี่ยอุดรพรศิลป์เนี่ย
อืม
อ่า
อืม
พ่อไม่ชีเจิ้นเนี่ย
ครับ
อ่า อ่าตอนไปบวชกับหลวงตาเนี่ย เขาพยายามทำไมหลวงตาไม่พาทำวัดสวดมนต์ทำเหมือนวัดอื่นเขา
โอ
อืม
อย่างเงี้ย
้
อืม
กูก็ว่ามึงมาวัดนี้ทำไมมึงทำไมไปวัดไม่ไปวัดอื่น
อืม
เออ
มา
ไม่ถาม
ทุกวัดเขาทำเหมือนกันหมดก็นั่นแหละมันทำเหมือนกันหมดมึงก็ไปสิทำไมกูต้องทำเหมือนวัดอื่นด้วย
เออ
จริงไหมล่ะ ก็มันมีแตกต่างมั้งไม่ดีเลยเหรอวะ อ่าเขาก็บวชแล้วหลายวันก็มาอีก
อืม
ครับ
อยากให้เอาแค่ทำวัดเช้าเย็นได้ไหมหลวงตา
เออเขาอยากให้เป็นอย่าง
อืม
อ่าอ่า
นั้นเออ
อ่าเพราะพระเขาก็ให้เหตุผล
อืม
อ่านานาประการที่เกิดประโยชน์หลวงตาก็ว่าเอางั้นก็เอา
ครับ โอเค
โอเคซิกาเลต หลวงตาก็ผ่าไปเลย
ครับ
ห้าโมงเย็นถ้าตอนเย็น อ่าข้าตอนเช้าก็ตีสอง
โอ้
อ่ะก็นั่งสวดเช้าเย็นเช้าเย็นเนาะ
ครับ
ไม่ถึงอาทิตย์
เป็นไง
เหลือแต่กูกับที่เตียง
โอ้โห
ไอ้คนเสนอน่ะไปก่อน กูบอกแล้วมันมีวันขี้เกียจคนนั่นน่ะ
เออ
มึงอย่าลืมนะทำวัดเนี่ยมันจะตำหนิกัน
เออ
อืม
ถ้าบางนั้นคนมาคนไม่มามันจะส่องหากันแล้วคนนั้นทำไมไม่มา
อืม
อืม
คนมาไม่มาก็จะเกรงใจเพื่อนไม่สบายใจ
อืม
มันจะเกิดปัญหาด้านความรู้สึกจิตนะ จริงๆเพราะฉะนั้นอย่าไปตั้งกฎอะไรเลย มีกฎข้อหนึ่งก็จะผิดข้อหนึ่ง
อืม
เข้าใจไหม ถ้าใครอยากสวดมนต์ก็ไปสวด จริงไหมล่ะ อ่าบางทีเขาอยากนั่งสมาธิเขาไม่อยากไปสวดมนต์เนี่ย จริงไหม
ครับ
เราไม่ได้มาบวชสวดมนต์นะกูบอกเงี้ย
อืม
เออ
ฮะจริงไหมล่ะ
ครับ
หรือหรือมานั่งบวชบวชมาเพื่อจะสวดมนต์เอา จริงไหม
ไม่รู้เขาเขาเขาเป็นกันอย่างนั้นนะครับ
อ๋อเขาเป็นก็เรื่องของเขามึงอย่าเป็นของเขาสิ
อ๋อ
จริงไหมล่ะ
ครับ
อ่า มันต้องมีความเป็นตัวเองบ้างสิ
อ๋อ
จริงไหม
ครับ
เห็นเขานั่งเห็นแสงก็จะอยากเห็นแสงกับเขา
นั่นนะฮะ
จริงไหม
ครับ
อ่ามันจะยากอะไรเห็นแสงอ่ะไม่ต้องไปนั่งหรอกกูว่าเปิดสวิตช์ก็เห็นแล้วกูว่าเงี้ย ถ้าจะเห็นแสงจริงไหม
เออ
อ่ามันจะพิเศษวิโสยังไงเห็นแสงเนาะจริงไหม
ครับ
เห็นตัวเองนี่รู้ทันตัวเองนี่ฝึกสติเนี่ย
โอ้
ค่อยเกิดประโยชน์นะ
ครับ
อืมมีคนดูไหมนะถ้าไม่มีกูจะเลิก อ๋ออืมยังคอยังชั่วพูดอย่างนี้เขาหนีกูหมด <laughs> เมื่อก่อนเนี่ยหลวงตาเป็นเจ้าวาดหลายยุคหลายสมัยหลวงตาเขาพาทำ
เออ
สวดเช้าเย็นเช้าเย็นผ้าสึกหนีหมด เอาไปมาเหลือแต่เจ้าวาดกับเณร
มันเพราะอะไรอะ
เอาแล้วกูหาเพื่อนไม่มี
มันเพราะอะไรหลวงตา
ไม่รู้กูลืมถามมัน อ่า ที่แน่ๆนะมันสึกหมด อ่า
เออ
และอีกอย่างเนี่ยพอเราบวชเข้ามาเนี่ย
อืม
ครับ
เราก็เอาหนังสือสวดมนต์พิธีไปท่อง
อืม
ไม่ได้ปฏิบัติเลยกลัวสวดไม่ได้ไปบ้านโยมเนี่ยก็จะไปเป่าแคน อายเขาอย่างเงี้ย
เออ
เพราะเจ้าว่าก็รับนิมนต์ ใช่ไหม
ครับ
อ่าต้องสวดแล้วเอาละท่องไปท่องมาสามสี่เดือนยังไม่ได้เลยยังไม่หมด
เออ ครับ
บทสวดใช่ไหมมันไม่ได้ปฏิบัติพอพ้อสวดได้ปุ๊บสึกหมด
โอ
อืม
หลวงตาก็เลยว่าเออสวดมนต์มันมันมันไม่ได้ มันไม่ได้ขลังเลย
มัน
มันได้ขลังเนี่ย
เออ
ใจเลยมันได้ฝึกได้หัดเลย
ครับ
ก็เลยเออมาสังเกตดู พระก็น้อยลงน้อยลงเนาะ
เออ
เราก็เลยหาวิเคราะห์หาเหตุ
ครับ
ว่ามันเกิดจากอะไรจริงไหม
นี่แหละ
อ๋อหลวงตาถึงไม่รับนิมนต์ไง
อ๋อ
เห็นไหมตอนแรกๆไม่รับนิมนต์เลยไม่รับเลย นะมึงจะนิมนต์กูแล้วทุกวันนี้มันก็จังไรนะคน
ครับ
นะแต่งงานเขานิมนต์พระไป
เออ อ้าวเขาเขาบอกเป็นมงคล
อ่ะ มันจะเป็นมงคลสิเขาคิดเอาเอง
เออ
พระไปเจอเจ้าสาวก็อยากเป็นเจ้าบ่าว กลับมาวัดก็เอาแล้ว
น้อยรุ่นเลย
อันตรายมากเลย
เออ
นั่งสงบทรงจีวรร้อนเป็นไฟเลย
ครับ
ตัดสินใจลาสิกขาสีการอ จริง มันไม่เป็นมงคลหรอก
อืม
อืม
จริงไหม
ครับ
ถ้าพูดถึงอ่ะมันผิดวินัยด้วยนะไปยุบ่าวสาวเขารักกันมึงไปอ่านพิธรรมพระธรรมวินัยนะ จำไว้นะ อ่าเป็นพ่อสื่อแม่ชักในปรับอาบัติเลยนะ แต่งเสร็จแล้วอะไรก็ว่ากันไปอะเนาะ
ครับ
อ๋ออย่าเอาพระไปยุ่งนักกับเจ้าบ่าวเจ้าสาว
เออ
จริงกูไม่ได้พูดเล่นมันถึงหมดไง มันสู้ไม่ได้นะกับราคะเนี่ยขนาดฤาษีนี่เห็นไหมเหาะเหินเดินอากาศเหาะมาเห็นพระถุงเขาหลุดยังได้เดินกลับอ่ะ ฌานเสื่อมอ่ะ
เออ
จริงตานี่สวดมนต์เก่งนะ
ครับ
แหมถ้าไม่เก่งจะเป็นเจ้าอาวาสมาหลายยุคหลายสมัยได้ยังไง
อืม
ทำไร่หมดแล้วทำวัดเนี่ยนะ
หลวงตาผมว่าถ้าถ้าอยากจะสวดจริงๆสวดคำแปลดีกว่าไหมครับ
สวดมนต์มันก็เป็นภาษามันเป็นคำสอน
ไม่ถ้าสวด
อย่างหลวงตาบอกว่าเห็นพระพุทธเจ้าเห็นไหมคนตายเขาไปชักอนิจจา
ครับ
จริงไหมเอออนิจจาวัตสังกาลาปาจวะธรรมิโนบริสวานิรุสันติเตสังอุปสมโมสุโคจริงไหมก็ดึงออกมา
อืม
อย่างนี้แค่อนิจจานี่ก็คืออนิจจัง วัตตะ ฮะ
โอ
ไม่ใช่
้
วัตตะสังขารสังขารสังขารความคิดไม่มีที่สิ้นสุด
เออ
ไม่เที่ยง มันเป็นคำสอนถ้าแปลแล้วนะนะ
อ๋อ
ก็ไม่มีคนเข้าใจหรอก
ไม่มีที่มันไปสวดภาษาอินเดียนั่นน่ะ
อืม
ใช่ไหม อ่าถ้าอนิจจามันเกี่ยวอะไรกับไปชักเอาผ้าเอาเงินซองเขาเตสร้างอุปสมโมสุโข
อื
เตสร้างอุปสมโมสงบจากสังขารนี่แหละเป็นสุขอย่างยิ่งก็สงบจากความคิดนี่แหละ
ม
อ๋อ
มันเป็นธรรมะไหมล่ะ
ครับ
ฮะ เพราะเราเอาสังขารมาเป็นร่างกายซะ สังขารแปลว่าความคิดปรุงแต่งร่างกายเป็นธาตุสี่เรียกว่ารูป
อืม
ฮะ จะเรียนหนังสือไหมวันนี้ สอน สอนบาลีซะหน่อย
ก็ไม่มีใครสอนเหมือนหลวงตาคนส่วนใหญ่ก็ไม่รู้เรื่อง
อ้าว
อ๋อคือว่า
เลยครับ
ทางบ้านเขาก็ถามเรื่องสวดมนต์มาขอขอด้วยได้ไหมครับ
สวดมนต์น่ะมันก็ได้ทำให้ใจศรัทธาได้
อืม
จริงไหม
ครับ
แต่สวดมนต์มันไม่ใช่ตัวนะ จะไปนั่งสวดมนต์มึงจะบรรลุธรรมได้ไหมเพราะว่ามึงยังมีสังขารคิดอยู่
เออจะ อ๋อพ้นทุกข์ไม่ได้ใช่ไหมหลวงตา
ไม่หรอกไม่มีทาง
เออ
สมัยพุทธกาลไม่มีหรอกพระพุทธเจ้าไม่ได้สวดมนต์หรอกแต่สรู้ก็
เออ
ใช้อานาปานสติ
เออ
จะบอกให้แม้แต่สวดธรรมจักรธรรมจักรนี้ก็เป็นคำเทศไม่ใช่เหรอเป็นเทศนาไม่ใช่เหรอ
อ๋อเป็นคำสอน
ไม่ใช่สวดมนต์ซะหน่อย
อืม
อีรังโคปนะภิกขเวนี่ แล้วก็ถ้าเป็นเข้ามาสวดมันก็ต้องเล่นดนตรีใส่เห็นไหม
ครับ
เป่าขลุ่ยใส่ด้วยเห็นไหม
เออ
อ่า
เป็นเสียงครับ
อ่าถ้าเป็นอีสานเขาก็เป่าแคนก็เรียกว่าหมอลำเลยแหละ
<laughs>
ฮะ
ไม่ครับหลวงตาคือทางบ้านก็คุณสันติก็ถามว่าพระสวดมนต์แล้วเขาหนวกหูเขาจะเป็นกรรมไหม
ว่ายอ่ะ มันมันอะไรเป็นกรรมมันรำคาญไง นี่แหละบางทีเขาก็รำคาญนะ
เออใช่เพราะ ตีสี่เขาจะเปิดสวดมนต์เออ
อ่า จริงไหมล่ะเขาจะหลับจะนอน
เออ
จริงไหมล่ะ
ครับ
อ่าอ่ากุศลมันก็แค่ฝึกสตินั่งสมาธิมันเป็นกุศลสูงสุดเห็นไหม
อ๋อ
เพราะมันไม่ต้องใช้เสียงจริงไหมล่ะ
เออ
อ่ามันต้องอาศัยความสงบ โอ้ยอันนี้พระเณรแม่ชีสวดยังกับคอรัด จริงไหม เอาไปมาก็ทะเลาะกันอีนี่สวดไม่เพราะอีกแหละ จริงไหม
หลวงตาเป็นกลวิธีที่ทำให้เราสงบขึ้นก่อนหรือเปล่าหลวงตา
โอ้กูก็สวดมาก่อนกูไม่เห็นสงบเลย อ่าใครสวดแล้วสงบก็สวดไปนะไม่ว่ากันจะพูดถึงตัวเราไงเราถึงบอกว่าเออไม่ต้องสวดก็ได้
ใช่ อืม
ไม่ไม่สวดกูก็ยังบวชอยู่ได้นะ
อืม
เห็นไหม อ่าถ้าอยู่วัดเนี่ยบางทีกูไม่ให้พรเลยนะเนี่ย จริงไหมล่ะ
อืม
อ่าคนก็ถามว่าทำไมหลวงตาไม่ให้พรมึงทำไมไม่ให้พรกู
อืม
กูหาให้มึงกินเนี่ย จริงกูไปบิณฑบาตมาหาให้มึงกินเนี่ย
อืม
จริงไหมอันนี้มึงกินของกูเอากลับไปบ้านด้วยยังมาให้กูให้พรอีก กูว่าอย่างเงี้ย
ครับ
จริงไหมล่ะ เหมือนบางคนก็บอกว่าใช้หนี้สงฆ์อย่างเงี้ยเอาเงินมาถวายพระ
เออ ครับ
กูบอกเออกูจ่ายเงินดอกจะเมื่อไหร่วะ เนี่ยเนี่ย
ครับ
แล้วสงฆ์ไปกินของโยมเขาไม่เป็นหนี้โยมเขาเลย
อ่ะ
ฮะ มันมีแต่ประเพณีนิยมคือความเชื่อผิดๆพระสงฆ์ก็อาศัยคฤหัสถ์เลี้ยงชีพจริงไหมจะไปเป็นหนี้สงฆ์ได้ยังไง
อันนี้ อ๋อความจริงเป็นอย่างนั้น
จริงสิ เหมือนเราไปเหยียบแปลวทรายไปเข้าวัดอย่างเงี้ยไปเหยียบดินวัดออกมาพระไปบิณฑบาตเหยียบดินโยมมาทำไมแม่ไปให้โยมบ้างอ่ะ
เออ
จริงไหมล่ะหรือมันไม่ออกนอกวัดเลยว่าพระเนี่ย
ครับ อ๋อครับ
มันไม่ได้เป็นหนี้ใครหรอก
อ๋อความจริงอืม
จริงไหม ถ้าไปยืมเงินพระเนี่ยเป็นหนี้แน่นอน จริงไหมล่ะ
ที่เจตนา
ครับ
เนอะอยู่ที่เจตนากรรมคือเจตนารู้ไหมเอาละกูไปทำบุญตั้งนานไม่เห็นกูรวยสักทีนี่อยากได้ ทำบุญมันจะรวยได้อะไรมันหมดตังค์จริงไหม กูก็เห็นมาเยอะเหมือนกันกูก็หมดตูดอยู่ จริงไหมล่ะ
ครับ
เหมือนบางคนเนี่ยหนูหนูมาสร้างกุฏิไม่เห็นหนูได้ร่ำรวยอะไรเลยกูไม่เห็นได้อะไรเลยก็ได้กุฏิไงไม่มีตาหรอกกูว่า มาสร้างกุฏิมึงอยากได้อะไรอ่ะ
เออ
จริงไหมล่ะก็ฝึกการให้ไงมันไม่รู้จักเลยว่ามันได้
เออ
ฮะจำไหมมันทำไมจะไม่ได้ล่ะ ก็ได้ทำไง
เออ
จริงไหม อ่าสละเนี่ยหมายถึงจากเนี่ยบริจาคเนี่ยหมายถึงทำลายความยึดมั่นถือมั่นเป็นอาวุธอย่างดีที่ทำลายความเห็นแก่ตัวจริงไหมไม่ใช่ไปส่งเสริมตัณหาขึ้นมาอีกทำร้อยหนึ่งอยากได้ร้อยล้านอย่างเงี้ย
พระให้พรอย่างนั้นนะ
โอ้อย่าไปเชื่อพระองค์นั้นนะ <laughs> จริงๆแหมมันให้กันได้ว่า
ก็เขาถูกปลูกฝังมาครับว่าทานแล้วจะได้ผลของทาน
ให้มันเกิดปัญญานะผม
ครับ
การทำบุญศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งปัญญานะ
เออ
มึงรู้จักคำว่าพุทธะกับไสยะไหมไสยศาสตร์
เออ
ไสยะไสยาสอ่ะแปลว่านอนหลับ
อ๋อ
พุทธะแปลว่าตื่นมันตรงกันข้าม
เออ
ศาสนาพุทธเราเป็นศาสนาเนี่ยพูดถึงเรื่องกรรม
อ๋อ
กรรมะคือการกระทำ
ครับ
นะไม่ใช่ใครมาโดนบันดาลไปวิงวอนนะ
อ๋อ
จริงไหมล่ะ
ครับ
อ่า เขาก็บอกกูโอ้ยพระองค์นี้เทศนะทำให้คนหัวเราะทำให้คนให้ความรู้คนนะ
เออ
ให้มองอีกแง่คิดมุมมองนึงอย่าไปงมงายไม่มีใครมาเสกมาเป่าให้เราดีได้ จริงไหม
อืม
ถ้ากูเทศแบบนั้นเดี๋ยวตกนรกเลยนะพระเห็นไหม มันเคยมีนะ
ยังไง
บวชมาห้าสิบพรรษาตายไปตกนรกมีนิทานเห็นไหมแต่คนขับรถเมล์ขึ้นสวรรค์
ครับ
อ่าไปเถียงกันอยู่เนี่ย อาตมาบวชมาห้าสิบพรรษา
ครับ
เทศสอนคนมายี่สิบสามสิบปีจะตกนรกได้ไงยมทูตบอกว่าไงรู้ไหม
ครับ
ตอนท่านเทศคนนอนหลับหมดเอาแล้วคนขับรถเมล์ขึ้นสวรรค์ได้ไงตอนมันสตาร์ทรถเหยียบออกไปเนี่ยคนนะนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สวดมนต์ เห็นไหม
อ๋อ ตายแน่
เออคนเลยเข้าถึงรัตนตรัยตอนนั้นแหละเห็นไหม
แล้วทำไมไม่มี ใครกล้าออกมาเทศเหมือนหลวงตาเลย
อ่าไม่รู้กูก็ไม่ได้กล้านะแต่กูพูดความจริง จริงกูไม่ได้กล้าอะไรเลยแต่กูพูดความจริง
แต่แต่หลวงตาหลวงตาจะใช้แหวกแนวเลยนะ
คนจะรับได้ไม่รับได้ถ้ารับความจริงไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดไงไม่ได้พูดให้เชื่อนะพูดให้มองหลายๆแง่หลายๆมุม
เออ อืม
อืม
จริงไหมล่ะพวกเราสงสัยมาถามกันมาสองพันกว่าปีทำไมไม่หยุดถามสักทีล่ะ
อืม
อืม
จริงไหมล่ะ
ครับ
ใครไม่รู้ล่ะ ไหนเรียกว่าชาวพุทธแล้วมันยังมาถามอยู่ แล้วพระกูก็เห็นแต่หาพระถินพระป่าถือถังสังฆทานไปตั้งอยู่ตาม หน้าร้านเขาอยู่เนี่ยฝากธงไว้อยู่นั่นน่ะ
อืม
จริงไหม บวชแล้วมันยุ่งยากขนาดนั้นก็ไม่รู้จะบวชทำไม จริงไหม บวชก็ปฏิบัติสิ ถ้าเขาอยากให้เขาก็ให้เองนั่นแหละ ก็ไป เป็นบุญวาสนาตัวเองทำไว้ยังไงจริงไหมล่ะ
อืม
เราก็ต้องเชื่อในกรรมเราเนี่ยจะไปนั่นเขาเลยเขาอยากให้ก็ให้ นะไม่อยากให้ก็เป็นเรื่องของเขาเขาจะไปหาไปสร้างวัดอื่นอยู่ที่วัดอื่นก็สร้างให้ศาสนาเหมือนกันไม่ใช่อ่ะ จริงไหมล่ะ ก็แนะนำเขาไปสร้างวัดนั้นซะ ไม่ใช่มาสร้างแต่วัดกู ไม่มากูก็สร้างเอาเองก็ได้ จริงไหมล่ะกู
แต่พอมาฟังธรรมะหลวงตาแล้วมันได้ปัญญาไงครับหลวงตา
ก็นั่นแหละที่พูดให้ให้เกิดปัญญานะไม่ไม่ไปสอนกันให้เคลิบเคลิ้มไปสวรรค์ขายแต่บุญอยู่เนี่ย
อืม
บุญอย่างนั้นบุญอย่างนี้อะ
อืมครับ
ไอตัวคนสอนมีบุญหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็พูดตามความเป็นจริงนะใครจะเชื่อไม่เชื่อใครจะนับถือไม่นับถือไม่ใช่ปัญหาของกูเนี่ย
อืม
จริงไหมเป็นปัญหาของมัน
คนทำบุญเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเขายังไม่ได้ปรารถนานิพพานเขายังไม่ได้ปรารถนาพ้นเกิดนาเนี่ย
อืม
อยากร่ำอยากรวย
ทำอยากรวยเกิดมาลำบากก็ทำบุญทำบุญทำบุญแล้วครูบาอาจารย์ก็บอกว่า ทานเนี่ยจะทำให้ผล ได้เมื่อตายไปแล้วเนี่ยจะได้รับผลของทานแล้วก็ไปเกิดเป็นคนรวยแล้วคนรวยเนี่ย
นี่คือ
เมื่อประมาทไม่ทำบุญตายไปแล้วก็ไปเกิดเป็นคนจนอย่างนี้จริงไหมครับ
ไว้เลยละเอียดเลยนะ
ครับ
เห็นไหมอ่ามีสามประการถึงจะสมบูรณ์ หนึ่งวัตถุที่ทาน สองบุคคลที่จะให้ทาน สามบุคคลที่ควรรับทักษิณาทาน เห็นไหม
อืม
เนี่ยมันก็ต้องเลือกแน่อะไรแหม จริงไหม
แล้วแล้วเราจะดูยังไงครับ
ก็ดูแบบนี้หน้าตาดีๆอย่างกูแล้วก็ทำแบบกูก็ได้ อย่าไปทำอะไรยาก
ไม่ประกาศไม่เห็นประกาศว่านี่เป็นพระอรหันต์คนจะได้มาทำบุญ
อืม
โอ้
อะไรเงี้ย
ย ไม่เอาไม่เอาอยากทำก็ทำเนี่ยเลือกทำเอา อย่างกูนี่ก็มากูรับไม่อั้นอยู่กูอะกูก็บอกอยู่จริงไหม อืม จริงไหมไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำ นะจริงไหมล่ะก็บอกกันแล้ว ฮะโหนี่แหละเผชิญพญามารเข้าใจไหม ที่พระพุทธเจ้าเผชิญนางตัณหานี่ก็อารมณ์นี่ตัณหาอย่างรุนแรง
เออ เออ
อ่าลูกสาวพญามารเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นลูกสาวมาหรอก โอ้โห รุนแรงมากอารมณ์ตัวเนี้ย
เออ
อ่าวันนั้นอ่าถ้าควายตัวเมียเดินผ่านกูจะไงกูก็ถอดสบงใส่
ขนาดนั้นเนี่ย
ขนาดนั้นเลยนะ งั้นหลวงปู่จันทาจะบอกเราวันนั้นถ้ามี ใครผู้หญิงอ่ะผ่านมาแถวทางจงกรมมันแก้ข่มขืนแน่นอน
โอ้
มันรุนแรงมากนะแต่ต้องอดทนต่อสู้กับมัน นะ จริงจะไม่ทำไมท่านถึงไม่มันถอดสบงเดิน เข้าใจไหม
ครับ
พอเดินไปเนี่ยมันมันเสียดสี
อ๋อ
ฮะ ขนาดนั้นตั้งอยู่เงี้ย ตั้งอยู่เงี้ย ก็สู้กับเอาลมนี่แหละ
อ๋ออารมณ์
เอาความดีความงามนี่แหละมาสู้
อ่า
นะนะความอยากพ้นออกจากพวกนี้อย่างนั้นมันต้องเด็ดเดี่ยวอาหารจริงๆนะจะสู้กับพวกนี้ จะออกจากมันได้เนาะอ่า เอาวันนี้ก็แค่นี้ก่อนมั้ง เนาะเออกี่นาที
ก็จบไปแล้วนะครับ สนทนาธรรมของหลวงตาสินทรัพย์ ที่ได้พูดคุยตอบปัญหากับ ลูกศิษย์ของท่าน ลูกศิษย์ของท่านเนี่ยจะจะมีเยอะครับ มีทั่วสารทิศ ก็มีทุกระดับชั้น ก็ จะมีการตอบ ถามปัญหาธรรม ที่มีประโยชน์ แล้วก็มีสาระจากลูกศิษย์ของท่าน ก็จะมีการพูดถึงการทำอานาปานสติ แล้วก็ การเข้าฌาน ก็สอนให้ มีสติอยู่ตลอด แล้วก็ยังมีสอดแทรกนิทานเรื่องขำขันให้ลูกศิษย์ได้ฟัง จะเห็นได้ว่าหลวงตาจะแสดงธรรมแบบว่า อีกมุมหนึ่งเลย อีกมุมหนึ่งของหลวงตา แต่ก็ ยึดถือหลักความเป็นจริง สอนแบบว่าไม่ให้ลูกศิษย์ ไปงมงายแล้วไปเชื่ออะไรง่ายๆ อย่างเช่นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอะไรเงี้ย หลวงตาบอกว่าการสะเดาะเคราะห์มันทำไม่ได้ ขนาดพระพุทธเจ้านี่ ก็ยังแก้กรรมของใครไม่ได้เลย จะเป็นการหลอกลวงอะไรเงี้ย ไม่มีใครช่วยใครได้หรอก นอกจากตัวของตัวเอง กรรมก็คือการกระทำ ที่แบบทำดีก็ดี ทำชั่วก็ได้ชั่ว แล้วก็คนเราไม่เหมือนกันก็เพราะว่า อะไรอะ สร้างเหตุมาไม่เหมือนกัน ใครสร้างเหตุดีก็ดี ใครสร้างเหตุไม่ดีก็ไม่ดี แล้วก็ใครสร้างเหตุมากก็ได้มาก แล้วใครสร้างน้อยก็ได้น้อย ก็ตามแต่คนไป แล้วพูดถึงประเพณีอะไรเงี้ยเนาะ แล้วความเชื่อต่างๆอะไรเงี้ย แบบถ้าหลวงตาทำนี่เขาแบบว่าจะแบบ ง่ายๆ กระทัดรัดอะไรเงี้ย ขนาดอยู่วัดนี่หลวงตาบางทีเขาไม่ให้พรเลย สวดมนต์หลวงตาก็บอกว่าที่วัดนี่ไม่มีการสวด ให้ปฏิบัติอย่างเดียว แล้วก็ไม่มีกิจนิมนต์ กิจนิมนต์นี่ไม่รับเลย ฟังแล้วก็สนุกดีนะครับ ก็ปกติก็ไม่เห็นสนุกสนานขนาดนี้นะ หลวงตาเขา สนทนาธรรมอะ คลิปนี้ก็ถือว่าสนุกครับ ก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆ ปกติจะทำประเด็นสั้นๆอะไรเงี้ยนะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนนะครับ ที่รับชม ขอบคุณครับ